และชิ้นสุดท้ายขอวนกลับไปสู่ประตูภาคใต้ของเด็ดของดีที่มีอยู่ในคำขวัญจังหวัดชุมพร ถูกต้องแล้วค่ะพี่เบนเนทเพราะว่าจิ๊บจะเสนอสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นนั่นก็คือชาดอกกาแฟจากกาแฟถ้ำสิงห์จังหวัดชุมพร นี่ค่ะท่านผู้ชมชาดอกกาแฟเบาบางพกพาง่ายด้วย ใช่แล้วค่ะพี่เบนเนทเพราะชาดอกกาแฟถ้ำสิงห์เป็นชาจากดอกกาแฟโรบัสต้าพันธุ์พื้นเมืองจากจังหวัดชุมพรที่ 1 ปีจะเก็บได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นโอเคค่ะเรามาลองดูกันเลยนะว่าเป็นยังไง หอมเหมือนผลไม้ออกเปรี้ยวๆแบบนี้นะคะปิดฝารอไว้ก่อนนะคือหายากมากและพิเศษแบบนี้จิ๊บไม่พลาดแน่นอนโอ้ยร้อนโอ้ยเท่าที่จิ๊บรู้มานะคะกาแฟของถ้ำสิงห์เขาจะมีเอกลักษณ์รสชาติกาแฟที่เปรี้ยวแบบละมุนหวานชุ่มคอแต่ไม่รู้ว่าชาดอกกาแฟจะรสชาติยังไงนะ ชุ่มคอสุดๆจากการรวมตัวกันของเกษตรกรตำบลถ้ำสิงห์และตำบลใกล้เคียงที่ต้องการฟื้นฟูกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าและแตกยอดออกมาจนมีชากาแฟที่รสชาติดีขนาดนี้ไม่อยากให้พลาดกันเลยจริงๆค่ะไปสั่งมาลองชิมกันดูได้ที่เพจนี้เลยนะคะ